สวัสดีค่ะ สูตรหวยลาวนะคะ วันที่ 25 เดือนกุมภาพันธ์นะคะ คลิปนี้นะคะจะเป็นสูตร 3 ตัวตรงนะคะ สถิติย้อนหลังทั้งหมด 3 งวด ปักหลักให้เรียบร้อยนะคะ พูดถึงสูตรนะคะในรอบนี้ที่แอดมินนำมาฝากเพื่อนๆนะคะ ก็จะเป็นสูตรนี้เลย หลักแสนนะคะ บวกด้วยหลักหมื่นคูณด้วย 4 บวกด้วยหลัก 10 นะคะ บวกด้วย 1 คงที่ ต่อมาสูตรที่ 2 จะเป็นหลักแสนคูณด้วย 3 บวกด้วยหลัก 10 บวกด้วยหลักหน่วยคูณด้วย 4 และบวกด้วย 1 นะคะ ต่อด้วยสูตรที่ 3 หลักแสนคูณด้วย 3 บวกด้วยหลักหมื่น บวกด้วยหลักพันคูณด้วย 2 หลักหน่วยคูณด้วย 4 และตามด้วย 4 คงที่นะคะ เดี๋ยวเรามาย้อนหลังกันก่อนเนาะ ย้อนหลังนะคะ งวดแรกตั้งแต่วันที่ 11 เดือนกุมภานะคะ มาดูกันที่สูตรแรกหลักแสนนะคะ หลักแสนก็คือเลข 4 บวกด้วยหลักหมื่นคูณด้วย 4 หลักหมื่นเป็น 9 นะคะ 9 4 36 ใช้ตัวหลังก็คือเลข 6 นะคะ บวกด้วยหลัก 10 ก็คือเลข 8 ตามด้วย 1 คงที่ 4 บวก 6 เป็น 10 นะคะ ได้ 0 8 บวก 1 เท่ากับ 9 ต่อมาสูตรที่ 2 หลักแสนคูณด้วย 3 4 3 12 ได้ 2 บวกด้วยหลัก 10 ก็คือเลข 8 หลักหน่วยคูณด้วย 4 นะคะ หลักหน่วยเป็น 5 4 5 20 ได้ 0 บวกด้วย 1 2 บวก 8 เป็น 10 ได้ 0 นะคะ เหลือ 1 นะ ต่อมาสูตรที่ 3 นะคะ หลักแสนคูณด้วย 3 4 3 12 บวกด้วยหลักหมื่นก็คือเลข 9 หลักพันคูณด้วย 2 6 2 12 ได้ 2 บวกด้วยหลักหน่วยคูณด้วย 4 5 4 20 ได้ 0 บวกด้วย 4 คงที่ 9 10 11 ได้ 1 1 บวก 2 เป็น 3 3 บวก 4 เป็น 7 นะคะสำหรับวันที่ 11 คำนวณเลข 3 ตัวออกมานะคะ ได้เป็น 917 ผลที่ออกในงวดแรกก็คือวันที่ 15 นะคะ 15 กุมภาตัวเลข 3 ตัวท้าย 917 อันนี้ตรงตัวนะคะ 3 ตัวมาครบ มาต่อกันงวดที่ 2 นะคะ เริ่มคำนวณก็คือวันที่ 15 นะ สูตรแรกนะคะ หลักแสนก็คือเลข 0 บวกด้วยหลักหมื่นคูณด้วย 4 หลักหมื่นเป็น 6 นะคะ 6 4 24 หลัก 10 ก็คือ 1 บวกด้วย 1 คงที่ 4 5 6 ได้ 6 ต่อมาสูตรที่ 2 หลักแสนคูณด้วย 3 หลักแสนเป็น 0 นะคะ 0 คูณอะไรก็ได้ 0 บวกด้วยหลัก 10 เป็น 1 หลักหน่วยคูณด้วย 4 หลักหน่วยเป็น 7 7 4 28 บวก 1 คงที่ 8 9 10 ได้ตัวหลังก็คือเลข 0 และต่อด้วยสูตรที่ 3 นะคะ หลักแสนคูณด้วย 3 หลักแสนเป็น 0 เหมือนเดิม ตามด้วยหลักหมื่นก็คือ 6 หลักพันคูณด้วย 2 หลักพันเป็น 0 นะคะ เหมือนเดิม 0 คูณ 0 คูณอะไรก็ได้ 0 และหลักหน่วยคูณด้วย 4 7 4 28 ตามด้วย 4 คงที่ 6 บวก 4 เป็น 10 ได้ 0 นะคะ เหลือ 8 นะ สำหรับวันที่ 15 นะคะ คำนวณ 3 ตัวท้ายได้ 608 งวดที่ 2 นะคะ วันที่ 18 เดือนกุมภาผลที่ออก 3 ตัวท้ายนะคะ ก็คือ 608 นะคะ 3 ตัวมาครบตรงตามหลักนะคะ มาดูสูตรวันที่ 18 นะคะ คำนวณผลของงวดที่ 3 นะ สูตรแรกนะคะ หลักแสน หลักแสนก็คือเลข 8 บวกด้วยหลักหมื่นคูณด้วย 4 หลักหมื่นเป็น 9 9 4 36 บวกด้วยหลัก 10 นะคะ หลัก 10 ก็คือเลข 0 ตามด้วย 1 คงที่ 8 บวก 6 เป็น 14 นะคะ 4 บวก 1 เป็น 5 สูตรที่ 2 หลักแสนคูณด้วย 3 8 3 24 บวกด้วยหลัก 10 ก็คือเลข 0 หลักหน่วยคูณด้วย 4 หลักหน่วยเป็น 8 8 4 32 บวก 1 คงที่ 4 5 6 6 บวก 1 เป็น 7 และสูตรที่ 3 นะคะ หลักแสนคูณด้วย 3 8 3 24 บวกด้วยหลักหมื่น หลักหมื่นเป็น 9 หลักพันคูณด้วย 2 6 2 12 ได้ 2 บวกด้วยหลักหน่วยคูณด้วย 4 หลักหน่วยเป็น 8 8 4 32 บวก 4 คงที่ 4 บวก 9 เป็น 13 นะคะ 3 บวก 2 เป็น 5 5 บวก 2 เป็น 7 7 บวก 4 เท่ากับ 11 ได้ 1สำหรับในรอบของวันที่ 18 3 ตัวท้ายนะคะ คำนวณในรอบนี้ก็คือ 571 ส่วนผลที่ออกในงวดที่ 3 นะคะ ก็คือวันที่ 22 นะ ผล 3 ตัวท้ายนะคะ ออกมาเป็น 175 อันนี้ 3 ตัวมาครบแต่ว่าสลับตำแหน่งนะคะ มาดูงวดปัจจุบันนะคะ ก็คือวันที่ 22 นะ คำนวณผลลุ้นต่อนะคะ ในรอบของวันที่ 25 นะคะ สูตรแรกหลักแสน หลักแสนก็คือ 8 บวกด้วยหลักหมื่นคูณด้วย 4 หลักหมื่นเป็น 5 5 4 20 ได้ 0 บวกด้วยหลัก 10 นะคะ หลัก 10 ก็คือ 7 ตามด้วย 1 คงที่ 8 บวก 7 เป็น 15 5 บวก 1 เป็น 6 ต่อมาสูตรที่ 2 หลักแสนคูณด้วย 3 หลักแสนเป็น 8 8 3 24 บวกด้วยนะคะ หลัก 10 ก็คือ 7 หลักหน่วยคูณด้วย 4 5 4 20 ได้ 0 บวก 1 คงที่ 4 บวก 1 เป็น 5 5 บวก 7 เป็น 12 สูตรที่ 3 นะคะ หลักแสนคูณด้วย 3 8 3 24 บวกด้วยหลักหมื่นก็คือ 5 หลักพันคูณด้วย 2 นะคะ หลักพันเป็น 3 3 2 6 หลักหน่วยคูณด้วย 4 5 4 20 ได้ 0 ตามด้วย 4 คงที่ 4 บวก 5 เป็น 9 นะคะ 9 บวก 6 เท่ากับ 15 5 บวก 4 เป็น 9 สำหรับในรอบของวันที่ 25 นะคะ 3 ตัวของเราในรอบนี้คำนวณออกมานะคะ ได้เป็น 629 นะ 3 ตัวนะคะ แล้วก็ 2 ตัวของสูตรนี้ก็จะได้เป็น 62 นะคะ 69 และ 29 นะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ตัวเลขเกิดจากการคำนวณสถิติย้อนหลังดูเพื่อเป็นแนวทางนะคะ สำหรับใครที่ยังไม่มีตัวเลขเนาะ ถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามช่องให้แอดมินด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ ยังไงก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ